ค่ะเดี๋ยวก็จะให้เด็กๆขอบคุณแม่ประภาพันธ์นะคะเด็กๆพร้อมกัน1 2 3
ขอบคุณครับ
ชอบไหมคะตุ๊กตา
ชอบ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ ก็วันนี้นะครับผมควาญรักนะครับพร้อม พี่เลี้ยงของ Khunngein นะครับผมจะมาเปิดกล่องนะครับผม
<laughs>
เปิดกล่องของพี่ ประภาพันธ์นะครับผมนะครับ ที่ส่ง อะไรก็ไม่รู้นะครับ ข้างในนี้นะครับ มาให้กับเด็กๆนะครับผม ให้เด็กๆนะครับ ก็ ต้องขอบพระคุณนะครับผมที่ประภาพันธ์นะครับผมที่เอ็นดูนะครับครอบครัว Khunngein เอ็นดูเด็กๆนะครับผมนะครับ เอาขอบพระคุณ
ขอบพระคุณหน่อยสิคะ
คุณแม่หน่อยเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับผมแนะนำก่อนเนาะ
เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเนาะ
นะครับผม
คนแรก
คนแรกครับ คนแรก
สวัสดีครับผมชื่อน้องวายครับ
น้องพัดค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่อเล่น
เล่นชื่อน้องสกายครับ
น้องสกายครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องโป๊ครับ
น้องโป๊ปค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนทค่ะ
น้องเนทค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนยค่ะ
น้องเนยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเคสค่ะสวัสดีครับผมชื่อน้องออโต้ครับ
น้องเคส น้องออโต้ค่ะ คนนี้ล่ะคะ
สวัสดีครับ น้องรักครับ
น้องรักค่ะ
ครับ
ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกัน เดี๋ยวเด็กๆให้เด็กๆทายไหม
เด็กๆทายว่าเป็นอะไรครับข้างในครับ
ขนม
โอ้เด็กๆคิดว่าเป็นขนมอย่างเดียวเลยค่ะ
ข้าวโพดครับ
ขนมข้าวโพด น้องโปบอกขนมข้าวโพด
ครับ
ขนมที่มันกินได้
เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยไหม
แกะเลย
เนาะเดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะครับผม นะครับ
ต้องขอบพระคุณไปยังพี่ประภาพันธ์มากๆนะคะ ที่เอ็นดูเด็กๆนะคะ แล้วก็ครอบครัวน้องขุนนะคะ
เด็กๆเงียบๆก่อนลูกเงียบๆก่อน
เด็กๆอยากรู้
เงียบๆอย่าพูดอะไรกันเด้อเงียบก่อนลูก ผมทายว่าเป็นตุ๊กตานะครับ
เอาความรักทายว่าเป็นตุ๊กตาเหรอคะ
ครับ นะครับ เด็กๆไม่ต้องมองหน้านะครับ
ดูค่ะดู
โอ้ขนมก็ถูกครับ
เอ้ย
มีหนึ่ง โอ้โห โอ้มีอันนี้ด้วย
ดูเด็กๆดูเด็กๆตื่นเต้น
จ๋า อ้าว มีกระเป๋ามีอันนี้ด้ว
โอ้โหเดี๋ยวให้ควาญรักเอาให้ดูค่ะว่ามีอะไร
ย มีตุ๊
เดี๋ยววางลูกก่อนลูกวางลูกก่อน
บ้าง <laughs>
วางลูกก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม
รีวิวค่ะ
นี่ครับผมเป็นขนมนะครับ
ค่ะ
เป็นขนมนะครับ
เด็กๆเคยกินขนมนี้ไหม
เคยครับ ไม่
อ้าวบางคนน้องโป๊ปทำไมเคย
ขนมข้าวโพดดิ
ขนมข้าวโพดเหรอคะ
เดี๋ยวผมลองแกะดูนะครับผมคิดว่าขนมข้าวโพดนะ
ใครเคยกิน อ๋อเคยกินไหมเคยกินอยู่ขนมอะไร
ขนมอะไรครับ คิดว่า
มันจะเป็นขนม
โอ้นี่ครับ
ไหนบอกเป็นขนมเม็ดเม็ด <laughs> เอาก่อนรักชิมก่อน
ใส่สาหร่าย
เป็นไง
ใส่สาหร่ายครับ
เด็กๆกินน้ำลายตามแล้ว
อร่อยครับอร่อย
ขนมข้าวโพดใส่สาหร่ายครับ
อร่อยใช่ไหมคะโอ้โหดูกินคนเดียว อร่อยมากค่ะดูหน้าควานรักแล้ว เดี๋ยวแบ่งให้เด็กๆเอาไว้กิน
คนละอันก่อนครับ
คนละอันกันก่อนนะคะไม่ต้องแย่งค่ะได้ทุกคนเอา
คนละอัน
นี่ไก่กัน
คนละอัน ใครยังไม่ได้ น้องเคส
แต่ยังไม่ได้เอา คนละอันก่อน
เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ
นี่ครับผม
มีแต่ขนมเด็กๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ไม่รู้ไปไหน
น่าจะนี่ครับ
โอ้ขนมเยอะนะคะนึกว่าหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวให้เด็กๆไว้ทานพร้อมกัน
เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่ามีอะไรข้างในนะครับ
<laughs> นี่เป็นตุ๊กตานะคะนี่ค่ะ
ตุ๊กตานะครับ
ใครอยากได้ตัวไหนต้องถามเด็กๆแบ่งกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ตัวนี้ตัวนี้
ต้องนับก่อนว่ามีกี่ตัว
เรา หนึ่ง
โอเค
สอง สาม
ตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะ
สี่ นะครับ ห้า
ตัวนี้น่ารักนี่
หก
หก
เอา
หกตัวนะครับผมเด็กๆกี่คน
ตัว
1 2 3 4 5 6 7
หนึ่ง โอ้ยมี7 คน
ถ้ามี 7 คนก็
ทำยังไงดี ทำยังไงดีมี7 คน
ไม่ต้อง
น้องออโต้
ใครไม่เอา
ผมเอา
ผมว่า
เอา ผมเอา
<laughs>
ใครจะไม่เอา
เอา
น้องเนยไม่เอาน้องเนยบอกเอา
ขายเอาไหม
เอาหรือไม่เอา <laughs> ยกมือเดี๋ยวน้องเนยกับน้องเนยเอาด้วยกันก็ได้
ไม่เอาไหม
เพราะว่าอยู่ครอบครัวเดียวกันอันนี้แมสค่ะ ก็มีกระเป๋าด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับ
มีกระเป๋าด้วยครับแล้วก็
ไหนแกะออกมาดูสิคะ
เดี๋ยว มาดูนะครับ
อันนี้แมสค่ะ
นี่แมสครับผม
นี่ใส่
ขอบพระคุณมากนะคะ
แมสนะครับแล้วก็
ตู้ เม็ด
นี่ก็
แมสผ้าหรือเปล่า
แมสนะครับผมแมสเหมือนกันนะครับ
ค่ะแมสผ้า โอ้เป็นอะไรนั่งอ่านดูอีกนะคะ
แล้วก็เป๋าสงสัย ส่งมาให้น้องต่ายนะครับ
อืม
นี่ครับ
น่ารักมากเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
เป๋าสวยๆนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ
เดี๋ยวตุ๊กตาเราจะแบ่งกันแบบไหน
เดี๋ยวเราจะ เอาแบบนี้ ผมนี่ทำใจยากจริงๆครับตุ๊กตานี่ครับ
เดี๋ยวน้องเนยกับน้องเนทน้องเนยกับน้องเนทจะเอาด้วยกันเหรอคะ
ใครสละสิทธิ์ครับ น้องเนยกับน้องเนทเอาด้วยกันเนาะเพราะว่าเป็นพี่น้องกันแล้วครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้เล่นเกมก่อนครับ
เล่นเกมเล่นเกม
เอา
คนไหนตอบได้คนนั้นได้เลือกตุ๊กตาก่อนความรักจะเล่นเกมอะไร
ผม
เดี๋ยวให้น้องตาย ตั้งคำถามครับ ใค
ใครตอบได้
รจะตอบยกมือขึ้นใครยกมือได้ก่อนค่อยตอบ
ยกมือขึ้น น้องเนททำไมยกมือขึ้นก่อนน้องเนทตอบได้เหรอคะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวฟังคำถามก่อนลูก
อ้าว เดี๋ยวถาม คำถามอะไรเด็กถึงจะตอบได้เพราะว่าถ้าถาม
เอาถามแบบง่ายๆครับ
สูงเกินไปเด็กบางคนก็อายุน้อยไง
ครับถามง่ายๆครับแบบรอบตัวเรานี่แหละ เหรอ
เนาะ รอบตัวเรา โอ้ยเนาะ อ้าว เอาอย่างนี้ใครตอบห้ามตอบให้ยกมือก่อนนะคะ น้อง Khunngein อายุกี่ปี
ต้องยก
9 ปีครับ
น้องโต้ยกมือได้ก่อนค่ะว่า
9ครับ
9 ปีถูกต้องค่ะให้น้องโต้เลือกตุ๊กตาก่อนนะคะ
มาแล้ว
ต้องยกมือก่อนนะคะ
ตาเป็ด
เอาตุ๊กตาเป็ด
น้องโต้เอาโชว์ก่อน
โชว์ค่ะเอาขอบคุณแม่ประภาพันธ์หน่อยค่ะ
โชว์ เอาเป็ดน้อยครับ
ขอบคุณครับ
เอาเป็ดน้อยเอาต่อไปต้องยกมือนะคะเพราะถ้าตอบมันจะแย่งกันเนาะ โอ้ หลังจากเราให้น้องออโต้เนาะออโต้ก็ได้แล้วต่อไปเราจะให้ออโต้ทำภาพ ทำรูปสัตว์ให้เด็กๆตอบนะคะ เด็กๆหลับตาก่อน เดี๋ยวจะบอกว่าทำน้องเนท
หลับตาหลับตา โต้มาดิ
อ้าวน้องโต้อยู่ข้างหน้า
เอาทำท่า
ทำท่าเอาเปิดตาได้แล้วค่ะใครตอบได้ต้องยกมือขึ้นนะคะทำเลย
นก
ยกมือก่อนยกมือก่อนใครยกมือได้
หนึ่ง
เดี๋ยวเอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อนเดี๋ยว
เอาไหม ต้องยกมือห้ามตอบเลย
เอา เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3แล้วค่อยยกมือเด้อ 1 2 3
นกครับนก
ผมยกได้ก่อนแล้วครับผม
ให้น้องโป๊บนะคะ น้องโป๊บเลือกเอาตัวไหนคะ เอาสีขาวนะคะ น้องโตมาใหม่มาใหม่เด็กๆหลับตา
เอาหลับตาหลับตาครับหลับตา
อ้าวต่อไปเด็กๆเปิดตา
เอาเปิดตา
เปิดตาดูเขาทำอะไรน่ะ ยกมือเมื่อน้องกายยกก่อนเมื่อกี้ตอบ
นอน
นอนน้องพัดล่ะคะยกมือ
งู
งูค่ะใครถูก
ผัดครับ
น้องพัดถูกนะคะน้องพัดเลือกก่อนนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถูกครับ อนุพัฒน์เลือกก่อน
อ้าวนี่นะคะต่อไปเด็กๆหลับตาอีก
เอาหลับตาหลับตา
ไอเตอร์รับตา
อ้าวเปิดตาค่ะ
เอาขยับออกขยับออก
เปิดตา
เอาทำท่ามองดูน้องกาย
นี่มองเปิดตามองหลับตาทำไม
มองดู
ยกมือเลยค่ะยกมือใครได้ยกมือเอาเร็วเร็ว
เอายกมือใครได้ยกมือ
ใครตอบได้ยกมือ
ไก่ไก่
ยกมือก่อน
เมื่อ
ไก่
น้องเนยอ่ะยกได้ก่อนครั้งแรกเลยน้องเนยตอบแล้วคะ
ไก่
ไก่ค่ะถูกไหม
ถูกครับ
ถูกค่ะน้องเนยน้องเนยด้วยกันนะคะน้องเนยกับน้องเนยด้วยกันนะต้องยกมือนะคะ
ต้องยกมือก่อนต้องยกมือก่อนนะครับ
ต่อไปเหลืออยู่สองตัวเหลือน้องกายกับน้องเคสคนไหนตอบก็จะได้เลือกก่อนนะคะแต่เหลืออีกคนก็ได้เหมือนกัน หลับตาหลับตา
เอาหลับตาหลับตา
โอเค
อ้าวเปิดตาดู ค่ะ เตรียมยกมือเด้อ อ้าว เมื่อกี้น้องเคสยกมือตอบว่าอะไรคะ หมานะคะถูกไหมน้องออโต้
ถูกครับ
ถูกค่ะอ้าวน้องเคสมาเลือกเอาค่ะ น้องเคสเอาสีนี้น้องกายเอาก็เหลือตัวสุดท้ายเป็นของน้องกายสีฟ้านะคะ
น้องกายเหลือกระต่ายนะครับ
<laughs> เด็กๆมาขอบคุณ
ของผมอยู่
แม่ประภาพันธ์หน่อยเร็วมานั่งเรียงกัน ก็ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะที่
ได้กระต่าย
ส่งขนมเนาะขนมมาให้กับเด็กๆแล้วก็ตุ๊กตานะคะนี่นะคะ
ชอบอันนี้ มีคนชอบอันนั้นเลย
หันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้
เอาดูเงียบเงียบก่อนลูกเงียบก่อนอย่าพูดกัน
อ้าว
รถขยับไปฝั่งนู้นเร็วขยับไปฝั่งนู้นไปขอบคุณแม่ก่อนไป
มา
น้องกายลุกขึ้น กายลุกขึ้นเร็ว
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ยืน
มายืนเรียงกัน น้องพัดเข้ามา เดี๋ยวอ้าวเนื้อค่ะเดี๋ยวก็จะให้เด็กๆขอบคุณแม่ประภาพันธ์นะคะเด็กๆพร้อมกัน1 2 3
ขอบคุณครับ
ชอบไหมคะตุ๊กตา
ชอบ
นี่ค่ะเด็กๆก็ได้ตุ๊กตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบพระคุณพี่ประภาพันธ์มากๆนะคะที่เอ็นดูแล้วก็รักครอบครัวน้อง Khunngein นะคะเด็กๆถูกใจกันมากเลยค่ะกระเป๋าที่ให้มาก็สวยมากๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้พี่มีความสุขความเจริญมากๆนะคะคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ